สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็มาบุป่ากับแม่มาหานอเล่าจ้ะพี่น้องมาฟันมาหาฟันคอเราจ้ะพี่น้องนอนบ่มีให้ฟันและล่ะเพราะว่าเป็นดอกมาแล้ว
สบายดี
ไปเบิ่งอันใดที่เป็นพี่น้อง
เหลือมา
เป็นป่านอเราหลายหลายเด้อพี่น้องนี่แต่ว่ามันยังบ่อันนี้ออกดอกหั้นนะก็เลยบ่ทันได้เป็นเอา ไปหาซุมที่ออกดอกนะพี่น้องเนาะ
เหลียวเข้ามาคนเดียว
เดี๋ยวเข้ามาคือว่าเห็นอยู่ใส่บุอยู่เนยเหรอแม่บุปลานอนเราจ้ะพี่น้อง นี่พี่น้องอันนี้เป็นนอกแขมแล้วก็นอเราแน่นอยเพิ่นเอาไปทักนออันนี้เพิ่นเอาไปทักฟอยเลยพี่น้องเด้อนำไอเมียไปไปใส่ไอเมียนี่ <laughs> โอ้ยพี่น้องหกหกหญ้าคาหรือหญ้าแฟะนี่ครับแม่
นะคะ
หญ้าคาไปสานแบบนั้นเนาะไผ่หญ้าเนาะเอารถเลยแม่
อืมเอาธรรมชาติอย่างเงี้ย
มันประมาณมันพันได้คงเลยสะมันอลูเอเลียอยู่พี่น้องใกล้สิคงแล้ว
มันมาเข้าอย่างเงี้ย
ถ้าต้องหาอ่ะมันโค้งไหมพี่น้องถ้าว่าโค้งยาวไปนี่ก็บ่เป็นเอาอีกเดี๋ยวนี้อันนั้นโค้งยาวโพด
มันมาพังกัน
บอกเบิ้งโอ้ยามาเกี่ยวเอาไปอันไผ่หญ้าเนาะคือสิคักได้ยา
อืม
ห่างอยู่ปะนี่พี่น้องเป็นดอกให้พี่น้องเบิ่งไกลๆเด้อเกี่ยวเอาเบิดตัวให้แม่ลำมันเป็นดอกฮะ
อืม
นี่พี่น้องเขาจะเอาอันเป็นดอกมัน มันสิคงแต่คักที่พี่น้องคงมันอ่อนนะคันคงแก่ก็บ่ได้อีกเด้อันนี้มันยังบ่คงยังบ่ได้อยู่แต่ก็เป็นอันอ่อนมันวะฮักเอาเลยแม่อันอ่อนมันนะเด้เด้เป็นอยู่เป็นอยู่
อืม มันก็ตั้งแล้วนะ
เป็นอยู่แต่ยังบ่ทางยาวเนาะ
อืม
เด้
ตั้งน้อยเดียวนี่นะฮะ
สำคัญก็เอาแล้วนะทุบเอา
<laughs> โอ้ยได้เลยเนาะมันมาตั้ง
แซ่บๆเลยพี่น้องมาย่ำกินลิ้นก็ได้รสชาติออกแบบส้มๆหน่อยนึงแต่ก็บ่ส้มหลายหาส้มให้มันหาส้มแบบใกล้สิคง
แล้วก็นอกแขนปะ
ฮะ
แล้วก็นอกแขนปะ
แล้วเราตินี่พี่น้องมันยังบ่คงเนาะคันมันคงแล้วมันข้อมันจะยาวกว่านี้อันนี้ยังบ่คงเทื่อก็เลยข้อสั้นๆสั้นๆก็เอา
แล้วมาแล้วก็ไปเอาเนาะ
เออเออตัวนี้คือสิยาวอยู่แม่นี่ตัดเอาพี่น้องตัดเอาแบบนี้แหละนี่
โอเค
ไม่สั้นเนาะตัวนี้เนาะเออเมื่อจักก็ได้บ่จักก็ทุบเอาแม่นะมันก็จักขึ้นมาใหม่แหละพี่น้องแล้วก็ทุบเอาก็ได้ได้เบิด
มันงามเลยเหรอเอาสุงามคุณบอก
ไปสุ่มไม้ซะมันคือว่าบ่ทาง
เนาะ
อืม อันนี้คันสั้นหนึ่ง
นี่เด้
ได้สูบนี้ได้ไหม สูบอันมันออกดอกออกดอกอันนึงนะโด้เดี๋ยว อ่อนก็หักเองเลย วิธีการปรุงการปอกพี่น้องเอ้ย สวยงามตามท้องเรื่อง
หน่อมัน หน่อมันทำบ่แซ่บบ่ หน่อมันสิยาวแท้
อยากกินอันนี้มันถึงแซ่บ นอนบ่แซ่บเพราะอันนี้เด้อพี่น้อง มันหักเองอีกแล้ว
<laughs>
อันนี้เป็นนอเราพี่น้องแล้วก็มีอีแบบพี่น้องแขมคล้ายๆคือกันนี่แหละนอแขมเพิ่นสีอันนั้นเนาะ
ดอกพุ่นนะ
นอแขมสีบ่ส้มแต่เพิ่นสิเอาแบบนอแขมเพิ่นเอาไปทักเฮ็ดฟอยล์จ้ะพี่น้อง ฟอยล์กดเหือนน่ะแหมตามไปตามไป สุมนี้คือใกล้สิโค้งแล้วสุมนี้ก็ อีกทิศหนึ่ง อีกทิศหนึ่งโค้งแหละ นานโค้งนานโค้งเด้อพี่น้องดนกระดอกสิโค้ง
แต่ดินนะเฮาของมันงามเด้
อืม นานโค้งเลยอันนี้พี่น้องทีนี้มาเบิ่งแต่ เป็นอันมานตั้งแต่ที่ ตั้งแต่เดือนแล้วยังก็เป็นมานนะ แต่ยังบ่โค้งปานนี้ อันนี้คือสีงามอยู่แม่ตัวนี้ เวลาเอาดอกงามงามเลยนี่ ลักษณะอ่าตัวนี้ สั้นๆนึงว่ะแม่
อืม ดอกค่ะมันละออกหลาย
โอ้แต่ดอกใหญ่เนาะ อ๋อไอ้แห่งสั้นอันนี้ฮะ
มันสั้นละทั้ง อืม
ยังบ่ทั้งยังบ่เป็นอันนี้นะอ่อนโพด
<laughs>
ดอกก็ยังบ่ได้แก่ซ้ำ
แต่งามดี งามง่าย
อืมอันใหญ่เนาะ
อืม
เนี่ยคอก็เป็นตัวนั้นแม่
เป็นปะ
โอ้เดี๋ยวยาวอยู่อันนี้ โอ้อันนี้ได้อยู่
มันงามเด้
ตัวนี้ผมจะออกพี่น้องเอารุ่นกันว่าที่ยาวบ่ตัวนี้ กำลังสิออกดอกเด้ปลายออกดอกน้อยนึงละ เป็นอยู่บ่ตัวนี้แม่
แป๊บนึงก่อน
ตัวออกดอกเบอร์มันตายซื่อบ่ <laughs> พี่น้องเอ้ยมาก็อยากให้มันทั้งดอกคือว่ามันทั้งดอกแล้วดอกมาเบิ่งยามใดก็ยังคือเก่าเนาะเราก็ได้โอ้ยเนาะ เมื่อให้เสียหญ้ามาต้นมะเพ็ดนะแม่ เสียหญ้าต้นมะเพ็ดออกแล้วก็หดน้ำเอามันอยู่ข้างเฮือนสิตายหลังเฮือนฮะ นี่พี่น้อง
ต่อมึงตัวนี้ก่อน คือว่า มานเอเล่ใหญ่แท้ท่านี้
ตัวบักใหญ่ๆ เสียต้นมะเขือก็จะออกปลูกได้ไอ้ขุดขุมปลูกไอ้ต้นมะเขือก็ได้ มันเริ่มต้นใหญ่แล้วเด้ มันเอหลีพี่น้องเอ้ยตัวใดก็ได้บ่ทางจะเทื่อ คันทางนี้ซ้ำสิตัดเอาเด้ มันจะเป็นข้อยาวๆไปเลยมันสิบ่เป็นแบบนี้ สิบ่เป็นแบบนี้เด้จะเป็นข้อยาวๆไปเลย
อืมมาทาง ไม่ไปเศร้าละ
ดิ้วมือหนึ่งก็จะบางอันนะบางอันก็ยาวก้อนดิ้วมือก็มี มันยังบ่ได้ออกดอกอันเนี้ย
อืม
ยังบ่ได้มันมานอยู่นะ วันนี้ก็ยาวเลยแม่ ยังบ่ได้ออกดอกแต่ว่าอันนั้นเนาะมานอยู่
ถือพาอยู่
ถือพาให้ได้เกิด <laughs>
อืมของข้าง
อันเด็กมาลูกเอเล่บอลได้กำลังหือพาบอลได้หั่งคอจ้ะพี่น้อง มันจะหั่งคอออกแบบทางยาวๆไว้นี่
มาให้โคเล่า
แต่ว่ามันพอดีหั่งเนาะ มันก็เลยสั้น โอ้งามเลยฮะพี่น้อง งามงาม โคตรๆเนาะอันนี้เนาะ ก็อันนี้งามคักพี่น้อง คือสิอ้อนตัวนี้ค่ะแม่
จักมันถือก่อน เป็นดีกว่า เอาระวังระวัง
เป็นหั่นแหละเดี๋ยวอ้อนก็ ยาวก็ค่ะแม่
อืมเก่งอ่ะ
แก่บ่ งามล้าแก่แล้ว โอ้ยพี่น้องงามงาม แซ่บแซ่บกว่านี้กินนี่นะ กินติบแบบยำกินลิ้นไหมพี่น้องยำกินลิ้นกับแซ่บ งามบ่พี่น้องงามงามเนาะ <laughs> อินเลยแบบนี้
อีมันน้อยบะ อีมันนายเป็นเล็กน้อยแหละ ไป
ปีกนกปะ
ไปชอบเบิ่งคุณ
ชอบเบิ่งสุมไม้ปะ มีอันมันใหญ่ๆเลยแม่นะ
อืม
อันนี้เป็นสวนกล้วยจ้ะพี่น้อง
มา อืมโอ้ยลูก
เป็นสวนกล้วยเพิ่น <laughs> นี่พี่น้องรักมากล้วยเมื่อจากวีจากกันเครือบ่นี่ โอ้ยอันนี้แก่แล้วพี่น้องนี่
เป็นในบ้าน
เพิ่นสิมัดอันนั้นไว้เนาะ
เป็นเป็นในบ้านบ่เป็นนะ
<laughs> อันใดที่เพิ่นมัดสีเขียวๆแก่นั่นคือแก่แล้วอันใดเพิ่นมัดสีอันขาวๆอันอ่อนนั่นคืออ่อนอยู่เด้ ปลาเพิ่นมัดสีเหลืองสีหยังไปเนาะ สีสีส้มมันก็คือแก่นิดนึงอันนี้ก็สีเหลืองเด้พี่น้องอ่อนอยู่ สีฟ้าๆก็แก่แล้ว
นี่ให้
โอ้ยพี่น้อง โอ้ยยาวใช่ไหมเอาเลยเอาเลย ยาวให้ยาวว่า สุมนี่คือว่างามกว่าหมู่นะ มันมันเป็นยามมันทึกน้ำนี่บ่ก็จะหดน้ำมันสวนกล้วยเด้ ทางยาวยาวพี่น้อง พุ่น ขึ้นสูงกระดอ
แขนคอติดกระโดดเลยก็ได้
แถวนี้งามก็มันทึกน้ำแต่แม่ก็จะหดต้นกล้วยนะบ่ ไปพี่น้องเจอของแท้แล้วอันนี้แบบ
อืมแบบนี้แหละ
เริ่มสีหั่งแล้วนะพี่น้อง แบบเริ่มออกดอกแบบมันโค้งแล้วหน่อยนึงนะ
ธรรมดามันก็แบบนี้แหละ
ยาวยาวเห็นบ่
มันสองอย่าง อืม
นี่พี่น้องของแท้เลยอันนี้นะ
นี่ ต้องเป็นแบบนี้
นี่แหละที่เจนนี่กับแม่ซอกหาพี่น้องอันนี้มันยังมานอยู่ยังบกคง อันไหนที่โค้งเราจะเป็นแบบนี้เด้
อ่ะ
เฮ้ยนี่พี่น้อง
นี่โชคละ <laughs> สิได้
อันที่โค้งจะเป็นแบบนี้เด้อ
เอาสุ่มเลย
นี่เอาสุ่มนี้เด้
สุ่มเลยมันก็เป็นบัดนี้มันเป็นทีเดียว
บ่มันยังบกคงเลยล่ะ
สุ่มนี้ปะ
อืม
ลองมือก่อน
สะออนแต่มันอันนั่นแม่
ลองเบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่ง
ยาวให้ยาวว่า อายุแคมอายุเนื้อป้ามันก็สิเป็นแล้วไหมครับว่า ตัวอันตัวยาวๆเนาะยาวๆนะ
อืม ลองเบิ่งลองเบิ่งนี่
ซอกเป็นค่อยกลุ่มแล้วมีอันเดียวพี่น้องที่โค้งนะ <laughs> ที่นอโค้งมันมีอันเดียว นอกจากที่โค้งแล้วก็ยาวยาวเด้คือแบบเมื่อกี้แหละพี่น้อง นอกจากที่บกโค้งกะสั้นอุปุอยู่ เด้ อันนี้ยังบกโค้งนะ
ได้อันเดียวหมด
โค้งยาวแล้วก็บเป็นอีกคือเก้าเด้ฮะ
ได้อันเดียวพลัดป๊อต ลูกล่าเอ้ย
หักลงมา อันเดียวแหละว่าแม่อันนี้มันยังบกโค้งเด้
คิดมานะ
แบบคือของแท้เมื่อกี้เอออาทิตย์หน้ามาเอามาคือเมื่อกี้แหละพี่น้องอาทิตย์หน้ามานี่ แบบคือเมื่อกี้นี่เบิดแหละมาเอาคือเมื่อกี้อันอาทิตย์หน้านะ ตามที่เอาคนแป๊บเดียวกับพ่อเนาะคือคันคือเมื่อกี้นี้
อืม
เฮ้ยยาวดีได้อันนะ
มันคงเลย อ้าวมันเป็นจังหวะนี้
อันนี้ก็ยังบกคง <laughs> ยังมานอยู่
อ่ะ ไปปิดนี่
อืม
มันบ่ตั้ง
เอามันเริ่มเป็นแล้วเด้อันนี้ก็ยังมันยาวเด้
อืม
ซ้ำนี่ก็จะโอเคอยู่นี่เจอแล้วพี่น้องอันมันโค้งน้อยนึงเด้ปลายมันเน้นออกน้อยนึงเนาะ เป็นยี่บ่แม่เบิ่งเบิ่ง ขันเป็นก็เอาเมื่อละสุ่มนี้ <laughs> รุ่นนำกันพี่น้องเพราะว่ามันเด้มันมีดอกออกน้อยนึง ซ้ำนี่ยาวดีแล้วครับว่าเนี่ยแม่พอดียาวดีซ้ำนี่นะ
เออเป็นก็ดี
ดีว่าแล้วซ้ำนี่พอดียาวดี
จะเจาะจุดที่ทั่วสวนฝรั่งละ
ไปนี้ยังมาเจอเนาะ ซ้ำนี่แหละพอดีอันคักคำว่ามันออกดอกยาวแล้วมันกระบอกเกะมันกระบอกอัน มันกระบอกอ่อนนะแม่ นี่ เลือดให้เลือดมา <laughs> โอ้หลายสุ่มหลายอันอยู่ก็แม่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอันคุณ มันหกโพดเหรอแม่
อืม อืม
ทางเอาได้เหรอวะฮะ
นี่เป็นไหม
ฮะ บ่เป็นอันนี้ฮะ
เป็นเนาะ
บ่เอามันดอกอันนี้ฮะแม่ บ่เป็นดอกอันนี้ฮะ
มันก็ลองบ้างเนาะ
คุณ สองสามอันนี่คุณเป็นฝากคุณ
เอาเลย
ไปฝากคุณเอาบ่ นี่สามสี่อันอย่างกันฮะเป็นเบิดแล้วฮะ
เนาะ
เป็นยี่บ่แม่ตัวนี้
ตัด
เป็นอยู่แต่มันสั้นเนาะมันบ่ได้โค้งเด้เด้เป็นอยู่ก็ ไป ไปฝากคุณ อันนี้คือโค้งเลยพี่น้องนี่อันที่โค้งเราจะเป็นแบบนี้ลักษณะ ยาวๆนี่บองนี่ สุ่มนี่มันสุ่มน้อยอันสุ่มนอนบ่งามได้แม่
อืม
สุ่มที่เขาเอาอันนอนเยอะๆนะขับมันโค้งนะเฮงสียาว
อืม ก้านนี้ สอนก้านมัน
อันนี้มันเป็นสุ่มน้อยซื่อๆสุ่มน้อยแบบนอนบ่เยอะ มันไฟไหม้ได้แถวนี้ไฟไหม้นอคา แถวอันพูนแขมพุ่นเขาเอาบนนอนเยอะๆมันคอยมันโค้งแบบนี้เนี่ยโอ้ การใดกับบักกินใหญ่นะฮะ เดี๋ยว อ่อนบ่แม่
อ่อน
เดี๋ยว
กิน <laughs>
เอาเลย กินซัวพี่น้องเลยบ่พี่น้อง <laughs> กินดิบๆก็ได้พี่น้องบ่เป็นหยัง
บ่ทันทั้งเลือดตัวนี้เอง
เออมันนอกอันเด้ ซับนี้ก็ยาวอยู่เด้ นี่ซับนี้ก็โอเคแล้วนี่พี่น้อง
มันขี้ร้ายด้วย
มันนอน้อย หาอันทางแบบนี้บ่มีอันเป็นดอกแบบนี้นะพี่น้อง
มันทะละมันนานอยู่
อืมมัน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 ที่คง
มันขี้น้อย
กันแถวผู้แถวมันเอาพุ่นเนาะมองเมื่อกี้นี่บ่นอนเยอะๆฮะ
อืม
บ่ว่าแหละคมเยอะคมยาวนะ
หน่อยแม่งน้อยเลย
สุ่มน้อยก็เบิ่งสุ่มมันได้พี่น้องเด้ ไฟไหม้ตายไประเบิดก็ได้ เริ่มอยากนอนแล้วพี่น้องจนนี่ก็ได้ เงาตู้ก็นี่ก็ได้ สามีคือว่าโอเคแล้วแม่เอ้ย
ก็เป็นตาตี้
<laughs> บองนี้คือสิเยอะอีซองบองนี้
มันพันโค้ง
คงอันก้อนนี้อีกน้อยนึงพอดีพอดีแม่ พอดีเห็นปลายเอายาวก็นี้น้อยนึงพอดี ขันแก่แล้วกะบ่เป็นเอา ฮักแล้วก็ตัวนั้นฮะ
อืม
ฮักแล้วเบิ่งฮะ
โลกมาแล้ว
ฮักแล้วเด้ ฮัก
ทำมันนะฮักอะไร ตัดกระบอลมันฮักเลย
อืมฮักยาวๆนึงเหรอนี่ อ่อนๆมือเหือนอย่างบ่ได้ซ่อม นี่บองยาวเติบ ได้หลายเติบพอแกงกันแล้วว่านะแกงน้อยเอาแกงหลายบ่แซ่บ จังใดจนนี้ก็ขอขอบใจ เอฟ ซี เบิร์สกูสุคนที่คอยให้กำลังใจคอยติดตามบ่าวจอนนี่นะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องถุ่มอันต่อไปพุ่นนะซุมนี้มาถุ่มน้อยนะ ถุ่มต่อไปถุ่มมีใหญ่ค่ะมันโค้งนี่บ่แล้วนะน้อยยาวนะ สันจอนนี่ก็ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้จอนนี่และกับแม่เด้อพี่น้องเด้อ สุดท้ายก็กลับคำว่าสบายดี